สี่ร้อยบาท หอยนี่นะสามร้อยบาท นี่ก็ปลาหมึก โอ้ จะให้ดูแตงโมนี่ เนื้อแดงฉ่ำเลย มาดูของแปลกในไอคอนสยามก็มีเหมือนกัน
Here's one sixty. Keep the change.
ย่างหมึกหรือเปล่าย่างอะไรหมูสเต็กหมึกสเต็ก อันนี้จะเป็นตำเนาะตำมั่วตำซั่วตำนั่นตำนี่ ครับเราจะพามาดูอาหารการกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ไอคอนสยามท่านผู้ชม พามาดูคนดังด้วย โอ้อะไรเนี่ยหอมมากๆเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ไม่แอบไม่แอบ
แอบแอบ
เอ อ อะไรเนี่ยโครงหมูเหรอ มีอะไรกินเนาะ
ไปเก็บดาวจากเดียวเลย
ยังบ่ได้ยังบ่ได้
ตอนนี้หยุดหยุดลงซ้ำ
บ่ ซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้ว
ยัง
เออขออนุญาตเด้อ
หยุดลงเลย บ่มีเวลาเฮ็ด
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวป่ะนี่ อ๋อก๋วยเตี๋ยวทะเลเนี่ยปลาหมึกด้วยกุ้งด้วยนี่ท่านผู้ชมอยู่บ้านเฮาบ่มีบ่มีเด้อท่านผู้ชม อยู่ประเทศลาวเนี่ยบ่มีกินได้แบบนี้เนาะ <laughs> นี่แหละร้านนี่ เห็นเพิ่นบ่นว่าเงียบๆเพิ่นว่า <laughs> ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวโอ้ชามละร้อยพุ่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ บ่ได้เว้าเอาเด้อ ชามละร้อยบาท จะให้ดูฝรั่งต่างชาตินั่งกิน เยอะมากๆเด้อท่านผู้ชมเด้อบ่ได้ว่าเอาเด้อ ดูเขาเจ้านั่งกิน เต็มโต๊ะเลย นี่เนี่ยจะให้ดูอาหารเนี่ยเขานั่งกิน อันนี้จะผัดผัดเส้นเนาะ โอ้ ก็จะมีคนทำความสะอาดด้วยนะท่านผู้ชมดู คนก็อุ้มลูกเวลากินข้าวนี่มีลูกน้อยยากยากเธอไทยก็ยากเหมือนกัน เดี๋ยวจะมาให้ดูกุ้งใหญ่ กุ้งมังกรท่านผู้ชม นี่กุ้งตัวเล็กเนาะ ชามละสี่ร้อยบาทท่านผู้ชม สี่ร้อยบาท หอยนี่นะสามร้อยบาท กุ้งใหญ่กุ้งใหญ่ นี่ก็ปลาหมึก โอ้ ไม่ละหกสิบบาท อันนี้น้ำปั่นแก้วละหกสิบบาทท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นผลไม้ หมักข้าวเนาะ ลำไยเงาะ จะให้ดูแตงโมเนี่ย อากาศร้อนเนี่ย จะบอกให้แตงโมเนี่ย ชื่นใจขายดีมากๆ ใครๆคิดว่านะ ลูกใหญ่มากๆ แตงโมจินตลาท่านผู้ชม เนื้อแดงฉ่ำเลย นี่แหละราคาก็ประมาณนี้ ขายเด้อท่านผู้ชมเด้อ หนึ่งร้อยบาท ไม้หนึ่งร้อยบาท อันนี้ เนื้อส่วนยังเนาะท่านผู้ชม สี่ร้อยบาท ราคาถูกก็คือหกสิบบาทท่านผู้ชม โอ้ ของแปลก ของแปลก มาดูของแปลกในไอคอนสยามก็มีเหมือนกัน
Here's one sixty. Keep the change.
วันก่อนเคยไปไทยแปลนั่น
Uh, how much?
ที่เยาวราช
Uh, after I eat this, okay.
ของแปลกไทย แลนด์
No, keep the change. Keep the change.
โอ้ จะให้ดูข้าวผัดเนี่ย จานมาเริ่มเลย
เริ่มสั่งได้ค่ะ
นะฮะ ข้าว <laughs> โอ้ร้อยห้าสิบบาท
ได้นะคะผัดไทยไฟไลท์ค่ะ
ครับ อันนี้มะม่วง จะมาให้ดูเขาเจ้าทำผัดหอยเนี่ยแซ่บเลยอร่อยมากเลย พระไทยชอบอยู่ผัดหอยนี่แต่ราคานี่ท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นผลไม้ปั่นน้ำปั่นนะ ตรงนี้จะปักน่าจะเป็นของเล่นเนาะขายของเล่นนะท่านผู้ชมเครื่องประดับ อันนี้ก็มาดูทอดหอย
Hello hi
เออ
โอ้เสร็จแล้ว
ในเบิ่งทอดหอยนี่เด้อ
นะ
อันนี้เขาเอิ้นทอดยังไง
อันนี้เอิ้นทอดหอย
ทอดหอยหอยนางรม
หอยทอดหอยทอดลองบ่แซ่บๆเด้อ
เคยกินอยู่แซ่บอยู่
เอาบ่จักจาน
<laughs>
เออนางรมหมึกเออแม่นางรมกุ้ง
ร้อยแปดสิบบาทร้านนี้เนาะ อันนี้ย่างหมึกหรือเปล่าย่างอะไรหมูสเต็กหมึกสเต็กโอ้น่ากินมากๆท่านผู้ชมอันนี้อะไรขนมเปียกเหรอเกี๊ยวเกี๊ยวซาไก่อันนี้จะเป็นตำเนาะตำมั่วตำซั่วตำนั่นตำนี่
อย่าสแกนโอเวอร์แดร์สแกนเลยจ้าร้อยยี่สิบบาท ไปซี่ไหม Yes โอเค yes
อันนี้จะเป็นหมูกรอบท่านผู้ชม <laughs> เคยใช้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อคลิปนี้เคยจะขอลาจบแค่นี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณครับ